สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง เป็นหน่วยงานทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ถนนสวรรค์วิถี ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ภายใต้การนำของว่าที่ร้อยเอกดอกเตอร์สาโรจน์ยกให้ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง พร้อมด้วย นายนิรันดรสุขสุวานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง ดอกเตอร์อภิเชษฐ์ชิมพลีสวรรค์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง นางณัฐลิดาตันมา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง เขตบริการทางการศึกษาครอบคลุมพื้นที่ ห้า อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอก้าวเลี้ยว อำเภอชุมแสง อำเภอโกรกพระ อำเภอพยุหคีรี ประกอบด้วยโรงเรียนขนาดเล็ก หนึ่งร้อยเจ็ด แห่ง โรงเรียนขนาดกลาง สี่สิบสี่ แห่ง โรงเรียนขนาดใหญ่ หนึ่ง แห่ง โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ หนึ่ง แห่ง มีจำนวนโรงเรียนในความรับผิดชอบทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียน นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่งร้อยสิบห้า คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง มีภารกิจในการบริหารงานทั้งสิ้น เก้า กลุ่มงาน หนึ่ง หน่วยตรวจสอบ ประกอบด้วย กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ดี แอล ไอ ซี ที กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบนโยบายการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อแก้ปัญหาการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีครูไม่ครบชั้น มีจำนวนนักเรียนลดลง ขาดแคลนสื่อวัสดุอุปกรณ์ และงบประมาณในการบริหารจัดการศึกษา ให้โรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องยุบเลิกสถานศึกษา เน้นให้สถานศึกษาสร้างเครือข่ายทางการศึกษา เพื่อร่วมกันพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลดความเหลื่อมล้ำ นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง เสมอภาค และเท่าเทียมกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง จึงได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก ให้มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามสภาพบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก และมีวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัด ตามแนวทางการพัฒนาการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยนวัตกรรมการบริหาร และเป้าหมายการยกระดับคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก Smart Model ดังนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจึงเป็นหน่วยงานที่สำคัญที่จะช่วยสนับสนุนและส่งเสริมให้โรงเรียนสามารถดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ประสบผลสำเร็จ สามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เกิดการเรียนรู้และมีคุณภาพ ตลอดจนนำผลไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างต่อเนื่อง